พระอาจารย์คะ ผลของบุญจะทำให้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ให้เรารู้ความจริงอย่างนี้นะว่า จริงๆแล้วเนี่ย บุญที่เราเคยทำมาแต่ละคนไม่น้อยเลยนะ เพราะว่าบุญบาปการให้ผลเนี่ยมันไม่เหมือนบัญชีแบงก์ไงถ้าบัญชีแบงก์เอาเราฝากเท่าไหร่ถอนเท่าไหร่มันก็หักลบกันนี่ใช่ไหมถ้าเหลือก็เป็นตัวดำถ้าติดลบก็เป็นตัวแดง แต่บุญบาปไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าทำบุญทำบาปเสร็จแล้วพอจะตายก็เอาบัญชีบุญบัญชีบาปมาหักลบกลบหนี้กันบัญชีบุญเหลือไปเกิดบนสวรรค์เกิดติดลบบาปมากกว่าก็ตกนรกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น การให้ผลของกรรมนี่ซับซ้อนมาก บุญบางอย่างทำไปแล้วไม่ให้ผลทันทีแต่ว่าบาปให้ผลก่อนบางทีบาปทำไปแล้วยังไม่ให้ผลทันทีบุญให้ผลก่อนถ้า ทำบาปมาเยอะแต่ก่อนตายนึกถึงพระ แล้วก็ทำบุญแล้วใจปลื้มในบุญใจผ่องใสไปสวรรค์ก่อนนะ แต่บาปนั้นก็จะรอให้ช่องมาตัดรอนทีหลังแต่ถ้าเกิดว่า ในทางกลับกันทำบุญมาเยอะแต่ตอนก่อนตายเกิดจิตเป็นอกุศลโกรธแค้นอะไรยังไงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจิตเศร้าหมองไปอบาย แต่บุญที่เคยทำไว้ก็จะรอช่องให้ได้ผลอีกเหมือนกันงั้นการให้ผลของบุญของบาปนี่ซับซ้อนมาก ดังนั้น ในใจของเราเนี่ยมีบุญที่เราเคยสั่งสมไว้ตั้งแต่ล้านชาติที่แล้วก็มีสั่งสมมาตลอดมีบุญในใจเรานี่ไม่น้อยเลย ขณะเดียวกันวิบากกรรมที่คอยมาตัดรอนก็มีอีกไม่น้อยเหมือนกัน พอรู้ความจริงอย่างนี้แล้วให้มั่นใจเถอะว่า บุญของเราที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีเพียงพอ เพียงแต่ว่าต้องมีความวิริยะอุตสาหะในภพปัจจุบันเข้ามาช่วยเสริม คนไหนบุญเก่าเยอะชาตินี้เขาแค่วิริยะระดับหนึ่งเขาก็สำเร็จแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่บุญเก่าน้อยก็ต้องวิริยะเอาบุญปัจจุบันเยอะๆหน่อยเพราะต้นทุนเก่ามันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดทุ่มแล้วก็สู้เต็มที่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ขอแต่เพียงว่าศึกษาให้มากเรียนรู้ให้มากแล้วก็อดทนผิดเป็นครูปรับปรุงแก้ไขเรื่อยไปเนี่ยสุดท้ายเราก็จะสำเร็จจนได้เจริญพร